สุดปลื้มคนไทยนิสัยดีนักท่องเที่ยวต่างชาติลืมมือถือไว้บนรถไรเดอร์ก็เอามาคืนแถมไม่เรียกเงินสักแอะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวดีๆที่ชาวต่างชาติพูดถึงประเทศไทยกันค่ะเมื่อผู้ใช้ Reddit รายหนึ่งนะคะเขาได้ตั้งกระทู้เล่าถึงความประทับใจในความซื่อสัตย์ของคนไทยโดยเจ้าของกระทู้เล่านะคะว่าช่วงที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของผู้คนโดยเฉพาะหลังจากเขาลืมโทรศัพท์ไว้บนโบ๊ทวันนั้นเขากำลังทานข้าวในร้านอาหารค่ะโดยที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองได้ทำโทรศัพท์ตกไว้ในรถโชคดีที่ไรเดอร์สังเกตเห็นโทรศัพท์ของเขาหลังจากขับรถออกไปได้ไม่กี่นาทีนะคะไรเดอร์จึงขับรถนำโทรศัพท์กลับมาคืนให้เขาค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกประทับใจมากเพราะเพื่อนของเขาเคยทำโทรศัพท์หายที่ประเทศจีนและก็โดนไรเดอร์เรียกเงินสูงถึงห้าร้อยหยวนก็ราวๆ สองพันสามร้อย บาทนะคะจึงทำให้เขารู้สึกถึงความมีน้ำใจของคนไทยมากยิ่งขึ้นหลังเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีชาวต่างชาติหลายรายเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวดีๆในเมืองไทยเพียบเลยทีเดียวทั้งนี้ก็มองว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลและในทุกประเทศก็มีคนดีและไม่ดีปะปนกันไปค่ะภรรยาชาวไทยของผมก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเธอลืม ไอโฟน ไว้ในร้านซักผ้าหยอดเหรียญเธอโทรหามันหลายครั้งจนกระทั่งหญิงสาวที่อยู่ที่นั่นรับสายและบอกว่าจะเก็บโทรศัพท์ไว้ให้ภรรยาของผมจึงให้เงินตอบแทนเล็กน้อยเพื่อขอบคุณผมสังเกตเห็นว่าเธอรู้สึกซาบซึ้งมากประสบการณ์ของผมเกี่ยวกับประเทศไทยคือคนส่วนใหญ่มีความซื่อสัตย์และมีจริยธรรมคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าฉันประทับใจในเรื่องราวของคุณมากแต่มันก็ขึ้นอยู่กับโชคด้วยเช่นกันยังมีคนขับแท็กซี่และตุกๆที่ไม่ซื่อสัตย์อยู่ไม่น้อยคุณต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าเพราะคนไทยเป็นชาวพุทธที่เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมมากกว่าจะเชื่อในพระเจ้าที่จะให้อภัยต่อบาปนี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมประเทศที่มักจะพบคนล้วงกระเป๋าและนักต้มตุ๋นมากที่สุดในเอเชียคือฟิลิปปินส์ผมเคยพบกับคนไทยหลายคนที่เสนอให้ผมติดรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ของพวกเขาโดยพวกเขาไม่คิดเงินเลยในตอนที่ผมเดินทางในแถวชนบทที่ขนส่งสาธารณะมีน้อยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ